โอ้ยฟองทำอะไร
สวัสดีจ้า
มาลูกมา
ทิ้งลูกไปแล้ว
หายงอนยังหายงอนยังเอ้ยเอ้ยเอ้า
เอ้า
ไปทับทำไมเนี่ย
หายงอนยังไม่หายอีกเหรอ
หายงอนป้ายังไหนเมื่อกี้บอกหอมแก้มแล้วหายแล้วไง
ไหนไปดิ ไปงอลูกหน่อยไปงอลูกหน่อย
เอามาเดี๋ยวไปง้อตรงนี้ลูกมา ข้างหลังเสาไม่ค่อยมีใครเห็น สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
มานี่มาลูก สวัสดีครับสวัสดีครับมันแค่คอนเทนต์ลูกเขามาล้างมือป้าเอง
ไม่เป็นไรพ่อรักฟอกที่ลูกพ่อ
ป้าไม่ได้บีบ
เอามางอลูกหน่อยเร็วมางอหน่อยเนี่ยแอบ
ไหนง้อยังไงง้อยังไงอยากให้ฟอกเอ้ยอยากให้ป้าง้อยังไงเอาอะไรนะหอมแก้ม
จุบแก้ม จุบแก้มเหรอ
ไม่ใช่
ทำยังไงครับ
หมายถึงว่าให้หอมแก้มฟอกใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
อ้าว ทำไง
ใช่
โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ยอมด้วย มาจุ่มแก้มฟอกได้ไหมจุ่มแก้มฟอก ได้ได้เมื่อกี้ลูกอยากหน้าแล้ว
อันหนึ่งสองสาม อารมณ์ดียังลูก อารมณ์ดีแล้วเนาะ
อันนี้กับป๊าป๊าไม่กอดป๊าป๊าก่อนครับ
กอดป้าก่อนเร็ว
ก่อนเร็วกอดป๊าป๊าก่อน
กอดป้าก่อนเร็ว กอดป้า อ๋อ
พ่อกอดด้วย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 กอดป๊าป๊า เอาทุกคนวันนี้ขอร้องเลย นะ ขอร้องบุ๊กว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละว่า แล้ววันนี้พี่ๆทีมงานบอกว่าวันนี้คนมาหาเยอะมาก
เฮ้ยแต่วันนี้ดูเป็นระเบียบดีนะปกติแบบ
ไม่แต่วันนี้นั่งเรียงแถวไง
ปกติจะแบบดูกองกองวันนี้ดูโอเคเลย
พอฟ็อกก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหมฟ็อก
คำต้องห้ามคำนั้นคือ
ติดเพลง
เช็คให้ดีเช็คว่าใช่หรือเปล่า
คุณไปเล่นแท็กอยู่นะเล่นแท็กอยู่นะนี่ยังไม่ได้วีนนะ
เอาก็เราขึ้นเทรนเราไม่ปั่นขอบคุณแฟนคลับเหรอ
โอ้โห ไอ้ฟอสอยากตบหน้า
แต่เรียกผมว่าอะไรดี เออฟิน
เรียกผมว่าอะไร ไม่ฟินเลย อ่ะครั้งเดียวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้คุณสัญญาอะไรกับแฟนคลับเขาจำได้ไหม
ซอนะกัดบล็อกกัดเลยมีคนเรียกซออีกแล้ว
นี่
ผิดคนลูกคนนี้ลูก
เออ
ส่วนมั่วเลย
นี่แหละ เอาตายนะเห็นไหมเนี่ยฟันน้ำนมเนี่ยนี่ไง
นี่เนี่ย จะเป็นอะไรก็ได้ครับผม แต่เป็นที่หนึ่งในใจก็พอครับ
ของใครที่หนึ่งในใจใคร
อะไรนะ
ที่หนึ่งในใจใคร
ใจฟอส ผมเข้าใจแล้ววันนี้สันสื่อมาเขาบอกว่าฟอสเนี่ยมีอะไรก็ลงท้ายด้วยบุ๊กตลอดอ่ะบุ๊กเข้าใจ อันนั้นลองถามบุ๊กมาลองถามบุ๊กมาลองถามมา
อ่ะ ถามบุ๊ก
รักฟอสครับ
ฮะ
มันต้องลงท้ายด้วยฟอส
ไม่เอาดิไม่เอาอันนี้มันอย่างนี้มันชี้นำเกินคุณต้องถามเช่นแบบว่าวันนี้กินข้าวยังไปเที่ยวที่ไหนชอบภูเขาทะเลชอบอะไรบ้างวะเป็นคำถามไปเปิดแต่เดี๋ยวเขาจะตอบเข้ามาเองอ่ะ
ใช่บางคนอาจจะงงคือแบบว่าคือฟอสอ่ะที่สื่อเขาบอกว่าเวลาฟอสพูดถึงบุ๊กอะพูดพูดพูดจะลงท้ายด้วยบุ๊กครับตอนแรกบุ๊กไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว
อ่ะ
เข้าใจแล้ว ว่า
หนึ่งอย่าแย่งกันพูดคนเดียว
อ่ะ
คนเดียวคนเดียวไหนหนึ่งสองสามฝั่งนี้ อ้าว
อ่ะฟอสลองถามก็ได้ฟอสลองถาม
บุ๊ก
ครับผม
ระหว่างตึกแดง
อ่ะฮะ
กับสวนรถไฟอยากไปเดินที่ไหนมากกว่า
จริงๆตึกแดงก็ชอบนะสวนรถไฟก็ชอบของเยอะแต่ว่าไปกับฟอสอะสนุกสุด อันนี้ยกตัวอย่างผมเข้าใจถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเค
เมื่อกี้คือที่เขาไลฟ์สดครับเมื่อกี้ ออนไลน์ใช่ไหมไอ้ที่บุ๊กงงๆในไลน์นี่เห็นหมดเลย อ๋อ เอาฟอกทำอะไรลูก
เอาเหงาเลยเล่นคนเดียวเลยฟอกลูก
ฟอกมากลางมาลูกมา มากลางนี่มา อุ้ยทำไมเขาติดอันนี้เขาติดคู่กันนะฟอกเห็นยังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่เนี้ยเป็นฟอกจัมโม่เห็นไหม
โอ้โห ไหลหนักเลยลูกกูหนักแล้ว นี่สินะที่เคยเห็นใน X บอกว่าเลี้ยงได้แค่ตัว วันนี้เข้าใจแล้ว
ทำไมลูกโม่มีเสน่ห์ไงพ่อมันยังเล่นฟิตเนสไม่แก่มาร์กเลย อ๋ออะไรมันเต้นเลยนะ สมกึกสมกะ
อ๋อชอบคนเส้นสมกึกสมกักเหรอ อ๋อโดนใจสามชาติ
โดนใจ นึกว่าไปชอบไอ้ผมปอยหวานเขา ถึงเขาเนี่ยมีผมปอยหวานเป็นอาวุธใช่ไหมแต่ฟอกมีคิ้วนะลูก
ไหนขอแกะคิวสิลูก เอ๊ะเป็นไงล่ะ
คิ้วเข้มเหมือนป้าเลย น่ารักจริงๆหน้าตาดูเป็นมิตรมาก
น่ารักแน่
มิตจี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าว่าลูก
นะ
งอนอีกแล้ว
เซ็นสื่ออีกแล้วเซ็นสื่ออีกแล้ว
งอนเก่งมากเลยอย่าให้ยิ้มปากกระเบนนะยิ้มปากกระเบนแล้วน่ารักนะ
เซ็นสื่อ ยิ้มปากกระเบนสิลูกยิ้มปากกระเบน
ยิ้มปากกระเบน
เอ๊ กระเบนนี่เขาอาจจะกลัว แต่ใคร นี่นะบอก แกกูดีนะกัดพ่อแม่งเลยโอ้เขาอ้อนเขาอ้อน
ไม่เขาหอมเขาหอม
เขาหอม
หอม
แรงเลยเมื่อกี้ ติดเลย อย่าลืมไปซักเลยลูก
เพิ่งไปอาบน้ำมาด้วย แล้ววันนี้เท้าไม่ดำนะเนี่ยลูกเก่งมาก
วันนี้
อ่ะ วันนี้เรามีอะไร
ยังไงฮะ วันนี้เรามี EP 9 ครับผม
ครับ
เป็นไงฮะใครดูไปแล้วไม่งงแล้วใช่ไหม สนุกไหม ชอบไหม
ชอบซีรีส์
อ๋อ และชอบซีรีส์ไหม แล้วชอบฟอกไหม อยากฝากด้วยครับรับรองว่าวันนี้ตีลังกา
ฮะ
รถไฟเหาะไหม
ฟิว
แบบไม่ใช่แบบสนุกมาก
อ่า
แปดนี่คือเหมือนขึ้นไปละ9นี่เมื่อไหร่จะลงมาไม่รู้เหมือนกัน10นี่จะถึงแล้ว แล้วก็ว่ากันเรื่องต่อไปเลย
อ๋อค้างเอาดูแล้วค้างอยู่
ค้างอยู่ข้างบน ค้างอยู่ข้างบนไม่ลงมาที
ก็วันนี้เตรียมอะไรบ้างดี
ทิชชู่
เชชูอ่ะเชชูมี
อ่ะ มีทิชชู่ใช่ไหมฮะ มียังมีทิชชู่ยัง
อะไรนะครับ
โอ้โหพร้อมเลย
ฮะ เชชูพอ
นี่มีทิชชู่แล้ว
วันนี้เชชูไม่เยอะวันนี้เชชูแค่ครึ่งไม่นี่พอครึ่งม้วน
ฟอกทำอะไรครับ
เอาไม้ติดคอเอาเสื้อไปเขาแล้ว โอ้โห อยู่นี่
อ้าวสระอาหายด้วย อ้าวหาฟอก มาฟุกมาฟุก นี่
ฟอกดูซีรีส์ที่ปาเล่นบ้างไหมเนี่ย ดูไหม ดูไหมลูก ดูตลอดไหม ดูตลอดเลย EP ล่าสุดจบยังไง
ไม่เรียนอยู่ไม่เรียนอยู่
เรียนก็ดูทีวีได้ตอนผมเรียนผมก็ดูตลอดทีวีอ่ะ
แกงลูก
<laughs> นะ
แกงลูก
เฮ้ย แต่ลูกผมนี่ผมให้เป็น TikToker ตัวต้นๆเลยนะ ฟอกเนี่ย เขาเป็นดาวนะ เต้นเก่งมากเนี่ยเขารู้หมดทุกอย่าง สมากิ๊กสมากักสมาก๊อกสมากิ๊กกระโหลก
ได้ไปหมด
ได้ไปหมด เฮ้ยแต่วันนี้ด้อมเราดูเหมือน introvert เลย
อะไรนะครับ
เหมือนด้อมเฟิร์สเข้าตังเลย
เรียกก็ไม่ชอบ เงียบก็ไม่ชอบ
ชอบหมด ชอบหมด ชอบบุ๊ก
เราไม่เคยเปลี่ยน
อันนี้คือแบบชี้นำไงแบบเป็นการสนองแฟนคลับเขาอยากได้
นู่นไปแล้วนู่นไปแล้ว โอ้ยลูกใครเรียก โอ้โหชอบใจ
<laughs>
ชอบ
ชอบใจชอบใจ
น้อง อยากมีน้อง
อยากมีน้องอยากมีน้องชาย
อยากมีน้องชาย
เอาน้องบุญธรรมได้ไหม น้องบุญธรรม เอาน้องบุญธรรมไหม สำรวย
นอนนอน ตัว
ใจดีใจดีไหมลูก เมตา
เมตา
เอาไม่เอาน้องเหรอไม่อยากมีน้องเหรออยากกินมากระลองฟรีไหม อยาก อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ยังไงอ๋อกระดึบกระดึบ
ดื้อมาก
ตัวมันนิ่มเนาะ
เอาไปตรงนู้นบ้างไหมไปตรงนู้นบ้าง ไปตรงนู้นบ้างดีกว่า มอมเมา
เยาวชนเป็นสิ่งไม่ดี เขาพูดผิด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 
มีบุ๊กเนี่ยเดินเข้ามาจุ๊บขึ้นมา
เรามีสติแล้วเว้ย
อ๋อ
เช้าไม่มีตอนนี้มาละ
เราไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ลูกเราเดินตามพ่อลูกไป
อันนี้ของคุณยายนะเขาอยากไปให้คนอื่นนะที่เขาถือไว้เขาจะได้รู้ว่าของน่ารัก
จุ๊บไก่เคยเห็นแล้ว
โอเคครับ
จุ๊บแก้มยังไม่เคย ในซีรีส์มีจุ๊บปากแล้ว
<laughs>
ฟอกไปไหน ฟอกไปหายายเร็ว นะครับ มาส่งเลยสวัสดีครับ ฟอกไปไหนลูก นี่ อันนี้คือจุ๊บดาวจุ๊บไก่จุ๊บไก่ นะครับ จุ๊บเสือดาวจุ๊บเสือดาว
ซอสวยมากเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีปัญหากับเจ๊คนนี้นะ
เจ๊ไหนเจ๊ไหน
เจ๊เขาเรียกผมว่าซอครับจัดการเลย
คนไหน
นี่คนนี้เลย
ผมเรียกซอได้คนเดียว
ล้อเล่นแบบนี้
ผมล้อเล่น เขาใช่ เขาใช่ ครับ
เอาซอ เอาซอไอ้นั่นหายไปแล้วของคุณยายเขานะลูก ของคุณยายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
แมวน้ำ
นี่
อะไรเขา
ไหม
ลืมตัวนี้ไปแปลงดูโอ้โห ดีครับดีครับดีครับ อ่ะฟองเลี้ยวซ้ายลูกฟองเลี้ยวซ้าย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจที่เจอนะครับทุกคน น่ารักมากเลยนะ
พี่ยายสวัสดีครับพี่ยายหน่อย พี่ยายหน่อยพี่
อ่ะ เอา
ขอคุณยายให้หน่อยคุณยายให้ดู จับมือป้าเลยพี่ยายให้หน่อย ขอบคุณยายขอบคุณยาย
โอ้โห สวัสดีครับ
ซอเบอร์
ซุปเปอร์
ซอเบอร์รี่
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อซอ
อยากเห็นหน้าตัวใกล้ รู้แล้วเขาบอกว่าเราจะรู้ว่าลูกเราดังไม่ดังเนี่ยให้ไปเช็คเรตติ้ง
ฮะ
ให้ไปเดินเกษตรแฟร์ เด็กๆนี่ไปเดินเกษตรแฟร์บ่อยมากฟองไปเดินเกษตรแฟร์ไหมลูก ฟองจะได้รู้ว่าฟองฮอตแค่ไหนแต่ป้าว่าฟองฮอตแน่เลยนะคนเยอะมาก
จะให้ลูกไปเดินเกษตรแฟร์เหรอ
เออ
โหเห็นเลยนะ
ไปกินนมสตรอเบอรี่
เหรอ
ดีไหม
ดี
เด็กๆตอนเรียนสาระนี่ไปเกษตรแฟร์ทุกปีไหม
ใช่ใช่
นี่ผมไปเกษตรแฟร์ทุกปีนะฮะ
ใช่ไปซื้อมะขาม เอาพูดจริง มะขามหวานอ่ะ พ่อกับแม่ชอบไปซื้อมะขาม
มะขาม
เดินเกษตรแฟร์
อ่า โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับทุกคน
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
บอกขาวเก่งจริงๆเลยลูกนะ
ฝากให้ฟ้องก็ได้ครับ
อ่ะฟองนั่งเลยลูกฟองนั่งเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อตุ๊กแช่
มาเพื่อวันนี้เลยนะ ตั้งใจจะมาแซวฉันใช่ไหม
ที่มากันเยอะเพราะเอ้ยนี่ไงเฮียบุ๊กเฮียบุ๊ก
โอ้โหมีอยู่คนเดียวเลยนะกราบขอบพระคุณครับ
ที่เหลือเป็นเพลงซ้อมหมดเลยเหรอ
มาแล้ว ซอ
เฮ้ยผมว่าเรื่องนี้เราต้องไปเช็คเรตติ้งว่ามันจริงไม่จริงต้องไปเดินเกษตรแฟร์
หรอ
ถ้าเด็กๆบอกเรียกซ้อม ก็แปลก
ซอบุ๊กซอบุ๊ก โอ้โหตายแล้ว
แสดงว่าไอ้มาร์คมันทั่วถึงนะ
เออ
มันเป็นขวัญใจเด็กมัธยมเลยนะถ้างั้นอะ
ใช่
เด็กดูกันเยอะ
ขับรถมาแอบปล่อยรถยางไปแล้วเรียบร้อย
อะไรลูก ฮะ อะไรจ๊ะ โอ้พรุ่งนี้กดบัตร
อ๋อเออใช่ครับ
พรุ่งนี้มีใครไปไหมครับไปไม่ใช่ พรุ่งนี้ใครกดบัตรไหมครับ มันกี่ที่อ่ะ จัดที่ไหนนะ โอ้ จะพอไหมเนาะ ก็ประหยัดไงก็ช่วยๆกันแต่สมมติว่าถ้าสมมติว่ากดได้เนี่ยให้คนข้างๆได้ไหม
โอ้โหไม่แบ่งปันเลย ของอย่างนี้น้องแบ่งปันไม่ได้นะ
ก็พรุ่งนี้นะครับผมเวลาบ่ายโมงตรงนะครับผม ฮะ ว่าไงครับ
อะไรนะครับ
บ่ายโมงตรงบ่ายโมงตรงพรุ่งนี้กดบัตรนะครับก็ขอให้กดบัตรได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในโรง
ฟอสทำไมลูก ทำอะไรครับ ทำไมครับ อ๋อครับ
คันตัว น้องคันเอวไงคันเอวยุงกัดน้องยุงกัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพอซื้อโลชั่นให้
เอ็นดูเอ็นดู
โอเคยังไงพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับบ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมงนะครับพรุ่งนี้บ่ายโมงนะเจอกันเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมงกดบัตรนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในโรง
ครับผม อ่า
ใครกดได้แบ่งให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม ขอ spoil fan con หน่อย
ผมแอบเห็นรูปโปสเตอร์มาแล้ว ผมรับรองเลยว่า มันคือพวกเราด้วยความสนุก
จริงครับ
ใช่ครับ
มันคือพวกเราจริงๆ
ใช่
แล้วใครที่แบบว่า ใครที่รู้จักพวกเรามานานก็จะเข้าใจโปสเตอร์นะครับส่วนใครที่แบบว่าเพิ่งรู้จักพวกเราก็สามารถเรียนรู้พวกเราจากโปสเตอร์ได้เลย
ใช่ จะเอาให้ร้องไห้เลยในคอน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวจะอัญเชิญครูภูมิวิชา โชว์ในคอน
อะไรนะ
ภูมิวิชา
อ๋อ
ชอบกันดีนะ อยากให้เราเล่นดราม่า ได้ ฉันเล่นในคอน
ใครไป fan con บ้างถ้าใครไป fan con ตะโกนคำว่าเฮียฟอสซอบุ๊ก เนี่ยเริ่มเล่นเองแล้วเริ่มสนุกแล้ว
เริ่มสนุกแล้ว
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
วันเดียวนะวันเดียววันเดียวพอ
วันนี้วันเดียวแต่ถ้าได้2 ล้านว่ากัน
แต่บางคนอาจจะงง ไอ้มามัน
มาร์คมันบอกว่าถ้าได้2 ล้านก็ตก อะไรโอ๊ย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 
นะครับ เอาอีกแล้วได้อาวุธใหม่แล้ว
จะไปปอกโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย ตอนนี้ช่วงนี้ที่ลูกต้องการ ป้าเสิร์ฟแล้วนะป้าเสิร์ฟแล้วนะถือว่าป้าเสิร์ฟแล้วลูกนะ
ฟ้องฟันตายอีกได้ไหมลูก
โอ๊ยโอ๊ย
ของจริงละของจริงละของจริงละ
ไม่ฟอกหันหน้าไปให้คนดูหน่อยที่ป้าเห็นด้วยหน้าลูกอะตอนเนี้ยไม่ถึงนี่เลย
เราไปข้างล่างกันไหม
ไม่ได้ไหม
เอาไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวไปลำบาก
อ๋อ
โอ้โห นี่ถือมีดมาใครอะไรเนี่ยใส่เอาเป็นมีมนะเขาเอาให้เขาแคปเป็นมีมเหรอลูกอ่ะ เอามีมให้เขาหน่อยไหนๆพ่อเป็นมีมแล้วลูกก็เป็นมีมด้วย นี่แทงโอ้โห โอ้โห ใครหนีด้อมนี่เจอเลยใครหนีด้อมเจอ เปลี่ยนรูปหลังโทรศัพท์เปลี่ยนกลับด้วยครับ นี่ไง แซวเล่นแซวเล่น โอ้โหเอาเฮ้ย เอาไปจิ้มคอเองทำไมลูก
เอา
นี่คืออะไรลูก
อะไรลูก
ฮะ เออ
นี่อยู่นี่ อ่า
โอ้ โอเคครับทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
พรุ่งนี้ขอให้กดบัตรได้เที่ยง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 
ให้ทุกคนเลยขอให้ทุกคน
แล้วเจอกันวันที่13นะครับ บ๊ายบายครับ อ๋อ
บ๊ายบายครับ
เสร็จละ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เจอพรุ่งนี้ครับ
ไม่คืออะไร โอเค
เจอกันครับเจอกันครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทีมงานเลย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เอาเว้ย